ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการพูดถึงในตัวอย่างการเปลี่ยนการแปลงระบบพิกัดฉากเป็นระบบพิกัดทรงกลมนะคะ โจทย์ของเราเนี่ยก็คือเวกเตอร์ A เท่ากับ x y ส่วนด้วย z unit vector ax จงแปลงเป็นระบบพิกัดทรงกลม วิธีทำนะคะก็คือ เราต้องแปลงจากระบบพิกัดฉากเนี่ยไปเป็นพิกัดทรงกลม เวกเตอร์ในระบบพิกัดทรงกลมนะคะก็คือ เอ อาร์ unit vector เอ อาร์ บวกด้วย A theta unit vector A theta บวกด้วย A phi unit vector A phi คือเราเนี่ยต้องการหา เอ อาร์ A theta แล้วก็ A phi ออกมานะคะ จากโจทย์เนี่ยก็คือได้กำหนดให้ในระบบพิกัดฉากมาให้นะคะ ถ้าเราต้องการหา เอ อาร์ เนี่ย เราก็เอา unit vector ในแนวแกนนั้นเข้าไป dot นะคะ ก็คือเอาเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉากเข้าไป dot กับเวกเตอร์ เอ อาร์ ถ้าเราต้องการหาเซตานะคะ ก็เอา unit vector A theta เข้าไป dot ถ้าเราต้องการหา unit vector A phi นะคะ เราก็เอา unit vector A phi เข้าไป dot ซึ่งในที่เนี้ยถ้าเราต้องการแปลงตัวแปรเพื่อให้ให้มันง่ายขึ้นนะคะ ก็คือแปลงตัว x y z นะคะ ถ้าเราแปลงแล้วเนี่ยท้ายที่สุดมันก็ต้องออกมาอยู่ในระบบพิกัดทรงกลม แต่ในที่เนี้ยเรากำลังติดระบบพิกัดฉากอยู่ ซึ่งถ้าเราต้องการแปลง x y ส่วนด้วย z เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้สองวิธีก็คือแปลงตั้งแต่ต้นไปเลย หรือเราจะมานำตัวเนี่ยไปแปลงตอนท้ายก็ได้นะคะ แต่สำหรับตัวอย่างในคลิปวิดีโอเนี่ยเราก็จะแปลงตัวแปรก่อนนะคะ ก็จะใช้ r x เท่ากับ r sin theta cos phi y จะเท่ากับ r sin theta sin phi z ของเรานะคะก็จะเท่ากับ r cos theta ถ้าเราต้องการที่จะแปลงเฉพาะตัวแปรก่อนนะคะ เราก็จะได้จากโจทย์เนี่ยก็จะได้เป็นเวกเตอร์ a เท่ากับ R sin เซตา cos ฟี คูณกับ R sin เซตา sin ฟี ส่วนด้วย R cos ฟี แล้วก็ unit vector ax ตัวไหนที่ตัดกันได้นะคะ เราก็ตัดกัน อ่า ก็จะเหลือเป็น R sin ยกกำลังสองเซตา sin ฟี A unit vector ax เอ อาร์ ของเรานะคะ ก็จะได้เท่ากับ R sin ยกกำลังสองเซตา sin ฟี unit vector ax dot กับ unit vector ar R เซตาของเราก็จะเท่ากับ R sin ยกกำลังสองเซตา sin ฟี unit vector ax dot กับ unit vector a เซตา A ฟีของเราก็จะเท่ากับ R sin ยกกำลังสองเซตา sin ฟี unit vector ax dot กับ unit vector a ฟี ในที่นี้นะคะเราก็ต้องใช้ตารางในการช่วยแปลงนะคะ ตารางของเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ก็คือตัวนี้เลย ซึ่ง เอ อาร์ ของเราเนี่ยก็จะเท่ากับ R sin ยกกำลังสองเซตา sin ฟี unit vector ax dot กับ unit vector ar ก็จะเท่ากับ sin เซตา cos ฟี ก็จะเท่ากับ R sin ยกกำลังสามเซตา sin ฟี cos ฟี ต่อมานะคะ A เซตาของเราก็จะเท่ากับ R sin เซตายกกำลังสอง sin ฟี unit vector ax dot กับ unit vector a ฟีก็จะเท่ากับ cos เซตา cos ฟี ก็จะเท่ากับ R sin ยกกำลังสองเซตา sin ฟี cos ฟี cos เซตา cos ฟี แล้วก็ A phi ของเราก็จะเท่ากับ r sin เซตา ยกกำลังสอง sin phi A unit vector ax dot กับ unit vector a phi ก็จะเท่ากับลบ sin phi ก็จะเท่ากับลบ r sin ยกกำลังสองเซตา sin ยกกำลังสอง phi สุดท้ายแล้วคำตอบสุดท้ายในระบบพิกัดทรงกลมนะคะ ก็คือ unit vector A ของเราก็จะเท่ากับ A R unit vector A R บวกด้วย A theta unit vector A theta บวกด้วย A phi unit vector A phi เราก็เอาคำตอบ คำตอบนี้ คำตอบนี้ คำตอบนี้เข้ามาแทนใน A R A theta และ A phi นะคะ ก็จะได้เป็น r sin ยกกำลังสามเซตา sin phi cos phi unit vector A R บวกด้วย r sin ยกกำลังสองเซตา sin phi cos เซตา cos phi unit vector A เซตาบวกด้วย อ๋อ ขออภัยค่ะ ลบด้วย r sin ยกกำลังสองเซตา sin ยกกำลังสอง phi อันนี้คือคำตอบในข้อนี้ค่ะ